เคยรู้สึกไหม ว่าผู้ใหญ่ใกล้ตัวเราชอบบ่นว่าแก่แล้วก็หูตาฝ้าฟางอย่างนี้แหละ เราอาจคิดว่าเป็นเรื่องปกติไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ความเป็นจริงแล้วท่านอาจกำลังทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วยทางตา
หากคุณเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตา ไม่ว่าจะเป็นตาผ้ามัว แพ้แสง แสบตา คันตา เคืองตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจก วุ้นในตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา หรือจอประสาทตาเสื่อม อาการเหล่านี้สามารถฟื้นฟูได้ด้วย ดีคอนแทค สารสกัดจากธรรมชาติซึ่งปราศจากผลข้างเคียง เห็นผลดีขึ้นอย่างชัดเจน
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กินดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
คือปลาแย้มตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นหรือต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกตาทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมดแต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดีคอนแทค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละสองเม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็นสองเม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแท่งแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่พอตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดีออนคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมาเรื่องจริง
มีอาการเป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันน่ะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
กับสวรรค์อายุ แปดสิบสี่ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินต้องคอยระวังตัวอะไรนั่นนะฟังวิทยุหกโมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ให้ลองกินดีคอนแทคดู เขาก็บอกหมายเรียกโทรศัพท์ให้ให้จดไว้ก็โทรไปถาม ลองชุดกว่าๆก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบายคุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อยไม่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 ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ผมเป็น เบาหวานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตาแสบตาครับแสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดีลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน
ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา